สวัสดีจ้าพี่น้อง นกนามาฮอดร้านทุเรียนแล้วจ้า มาอัปเดตราคาทุเรียนเนาะค่ะนี่เนาะ โปรโมชั่นโลละ 100 ผลกองบางใหญ่เลยค่ะ เขาเจ้ามาเลือกเต็มเลยค่ะ ตลาดเจริญศรีจ้าพี่น้อง
สองก็ได้
พุ่นค่ะ แบบหลายพุ่นค่ะ อีกร้านหนึ่งเนาะจ้ะ แบบหลายเลยจ้ะพี่น้องพุ่นค่ะ ซุมื้อนี้โลเท่าใดค่ะ
ไปครับ
โลเท่าใดคะนี่
120 ครับ
120 บาทจ้ะพี่น้อง มารับไปขายได้เลยค่ะ
100 แม่
บักหลายเลยค่ะ อันนี้ชื่อร้านเพิ่นร้านหยังก่อคะ
หมอนทองออนไลน์ครับ
หมอนทองออนไลน์ เอฟซีเพิ่นสิมา เพิ่นว่าพาไปเลาะตลาดในมื้อนี้ มื้อนี้นกนาอัปเดตค่ะ มื้อนี้วันที่ 3 หรือวันที่ 4 คะล่ะ
นี่ก็วันที่ 3
มื้อนี้วันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่
นกนาหลงมื้อวันที่ 4 จ้ะ วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เนาะจ้ะเนาะ นกนาพามาอัปเดตล่าสุดแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ทุเรียนไปขายเนาะค่ะเนาะ คนหลายแฮง โลละ 100 ค่ะ เพิ่นเขาเจ้ามาเลาะเอาหลาย นกนาก็สิมาซื้อไปกินละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เสียงเพลงได้เป็นจั่งใดล่ะค่ะ นี่อีกร้านหนึ่งเนาะ อันนี้ร้านนี้หมอนทองออนไลน์ค่ะ อยู่ตลาดเจริญศรีเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเคาะเอาสนั่นปัน เอาไปขายเนาะค่ะเนาะ ไปอีกร้านหนึ่งจ้ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็แตงโมเด้อจ้ะพี่น้องนี่ พู้น โอ้ย มนุษย์หน้ามายามมื้อเช้าเห็นแล้วครับ แพนไปไกลๆ เลยค่ะ พู้นแตงโม สุดๆ เลยค่ะ แตงโมฝั่งทางนี้ ไป เฮาไปเบิ่งทุเรียนพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ถ้าเอาส่วนหลายเพิ่นโลละ 80 บาทจ้ะ เพิ่นส่ง 80 เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ราคาก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็มาเลยจ้ะพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองสวยๆ นี่ค่ะ ร้านหมอนทองออนไลน์ค่ะ ไปนกนาสิพาไปอีกร้านหนึ่งจ้ะ แนวอื่นก็หลายเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะ หัวหอมหัวใหญ่เต็มหนึ่ง ไปทางพุ้น นกนาพาไป โซนนี้ก็บักส้มเด้อจ้ะพี่น้อง พุ้นบักสีดา นกนาสิมาเอาอยู่ ตอนนี้กำลังสิย่างอีกถึงร้านบักทุเรียนจ้า ฮอดแล้วพี่น้อง ร้านบักทุเรียน บักนัด พุ้นค่ะ นกนาสิย่างช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนกนาสิมาซื้อเอาบักนัด ทุเรียน ค่ะ อุ้ย ค่ะ โลละ 100 จ้ะพี่น้อง พุ้นค่ะ ขายส่งโลละ 80 บาทจ้า ขายส่งแบบหลายค่ะ เพิ่นกำลังเอาลงจากรถมาค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ร้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกร้านหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย กิโลละ 100 นะคะ ถ้าขายแยกค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากก็มาเอาไปกินได้จ้ะเด้อ อันผู้ใดอันอยากขายส่งก็โลละ 80 จ้ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนอีหลีค่ะ อีกร้านหนึ่งเนาะค่ะ บ่มีร้าน บ่มีชื่อร้านเนาะค่ะเนาะ อีกร้านหนึ่งจ้ะพี่น้อง ราคาคือกันเลยค่ะ นกนาถามแล้วเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเสียงเพลงมันเข้า นกนาก็สิถามแล้วสิบอกให้ฟังเลยเนาะจ้ะ ราคาคือกันเลยค่ะพี่น้อง สวยๆ เลยจ้า ออกมาฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นส้มโอจ้ะพี่น้อง นาเบิ่งแล้วนี่มีทั้งหมดอยู่ประมาณจัก 15 16 ร้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้ขายทุเรียนราคาเดียวกันจ้ะ ไปนกนาสิพาเลาะเบิ่งผลไม้แนวอื่นค่ะ หอม กระเทียม พริก มีเบิดเด้อค่ะพี่น้อง มานี่ได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ แม่ค้าไผสิมาเอาไปขายเนาะค่ะเนาะ นกนาบ่ได้ถามราคาดอก พาพี่น้องมาอัปเดตราคาทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไปนำกันจ้ะพี่น้อง กว้างใหญ่แฮงค่ะ นกนาจอดรถไว้ นกนาย่างเนาะ มาซื้อกับข้าวเช้าค่ะ อาหารเช้าเยอะแยะ มานี่ต้องระวังเด้อพี่น้อง ซาเล้ง เป็นตาย้านคือหยังค่ะ ข้าจะถ่ายคลิปอยู่นี่ รถชนนกนา ฝากช่องนกนาพาแซ่บไว้เด้อจ้ะพี่น้อง นกนากะยังก้าวน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่นมันแก้วค่ะ มันแก้ว บักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ มาเอาพี่ไปกินเนาะค่ะเนาะ นกนาก็มาเอาเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะสิย่างไปทางพุ้นก่อน บ่ปิดกล้องไว้ นกนาสิพาย่าง อันนี้บักนาวจ้ะพี่น้อง พุ้นบักนาว เพิ่นว่าอัปเดตให้เบิ่งแหน่ นกนาสิเอาของไปขายนี่ค่ะ มาเบิ่งนี่บักนาวจ้ะ ตะกี้นกนามายามมื้อแลงมันบ่เห็น เขาเจ้าส่งยามมื้อเช้า บักเขือเทศก็มีจ้ะพี่น้อง มันกว้างแฮง นกนาก็ย่างไปแบบเมื่อยอยู่ ไปนำกันอีกจ้ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบักเงาะ บักเขือเทศ บักเงาะก็มีจ้ะพี่น้อง บักเงาะ บักเงาะ พวกพริกบักแตงจ้ะพี่น้อง แบบหลายเลยค่ะ เงาะกิโลละ 42 บาท แต่ว่าขายส่งจักเท่าใดนะคะ มีทุกอย่างนะคะเนาะ เขาเจ้ามาซื้อไปขาย แม่ค้าขายส่ง สิราคาอย่างหนึ่ง ปีกก็สิอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เม้นมาเด้อค่ะ นกนาสิถาม ออกมาทางนี้เป็นผักค่ะ บัดนี้ผักหนอกก็มี บักพริก มีซุอย่าง ข้าวโพดค่ะ ถุงละ 60 บาท ข้าวโพด ตลาดส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบล ตลาดเจริญศรีจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ มุมนี้เป็นผักเลยค่ะ บักเขือ มีเบิดซุอย่างค่ะพี่น้อง เป็นโซนๆ ไปนะคะ ไปหอมปงหอมเปรย์สะระแหน่ มีเบิดจ้ะ ต้นหอม มาอยู่นี่บ่ได้ได้แต่หมากไม้ค่ะพี่น้อง ได้ทุกอย่างค่ะ หัวไชไคมีเบิดค่ะ ตลาดวารินเพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาลงนี่ บักม่วง โซนบักม่วง โซนกล้วย บ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ถ้านกนาพาไปนี่หลายแฮง พู้น บักแตงไทย นกนาสิมาเอาแตงไทย นามักกินแตงไทยเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นถุงก็มี เป็นหน่วยก็มี พู้นแตงโม หลายแฮง แตงโมนี่สิมีจัก 20 ร้านพู้นล่ะค่ะ นกนาไปบ่เบิดเนาะ มันเมื่อยละ หอบไปได้ส่ำนี้ก็ได้จ้ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นบักหมากเด้อค่ะ เป็นผู้ใดมาเคี้ยวหมาก มารับไปขายได้เลยค่ะ มารับมาซื้อไปขายได้เลย ขายย่อยก็ขาย ขายปลีกก็ขายค่ะ ขายส่งก็ขาย สำหรับคลิปนี้นกนาก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ฝากช่องนกนาพาแซ่บ พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้อง นกนาว่าสิบ่ถ่าย บัดออกมาทางพี้ค่ะ โซนพี้ กับข้าวยามมื้อเช้าพี่น้อง ตลาดเจริญศรี โพดโพอีหลีค่ะ นกนากำลังมาหาซื้อข้าวไปให้ลูก ตอนนี้ประมาณเวลาก็ 6 โมงเช้า นกนาก็หลงมื้อหลงเว็นพี่น้องเอ้ย นกนาบอกวันที่ 4 ข้าวเพิ่นมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ สวัสดีจ้าพี่น้อง นกนาพาแซ่บจ้า วันนี้นกนาสิพาพี่น้องมาใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นอัปเดตตลาดเจริญศรีจ้า มื้อนั้นนกนามายามมื้อแลงค่ะ บ่เห็นผัก มื้อนี้เต็มเลยค่ะ ผักผลไม้นะคะเนาะ เดี๋ยวนกนาจะเอาไปไว้ท้ายคลิปจ้า ตัวนี้ โอนผักเยอะแยะเลยจ้าพี่น้อง นาย่างไวไปบ่จักดอก สิพาพี่น้องมาเบิ่งหยังมื้อนี้ มาเบิ่งทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ หน่อไม้ดองก็มี หลายแฮง ฟักทอง ตอนเช้านะคะเนาะ มื้อนี้วันที่ 3 วันที่ 3 หรือวันที่ 4 นกนาจำบ่ได้ ถึงร้านแล้วค่ะพี่น้อง อัปเดตราคาทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ นกนาสิมาซื้อก่อนจ้ะพี่น้อง บัดนี้นี่ นาสิมาหาซื้อบักแตงโมกัน แตงโมถุงละ 80 เอาเป็นหน่วย หาเบิ่งเป็นหน่วยกันจ้ะ พี่น้องแบบหลายเลย แตงไทยถุงละ 70 บาท นกนาอยากได้บักแตงโมหน่วยอันบ่แม่นหน่วยหลายๆนะ เพราะอัน มาเอาร้านนี้ละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนกนาซื้อกันนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเท่าไหร่ก็แม่ เฮ็ดละ 30 เอาสุกๆ จังซี่ให้หนูแหน่นี่ หาให้หนูแหน่ เอาจักสามหน่วย จ้ะ เอาไปกินซื่อๆ ดอก อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่ยาย
อันนี้เท่านั้นเป็นกิโลจ้ะ
โอ้ เป็นกิโล เป็นหน่วยใหญ่ๆ น่าซื้อไปกินพี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆ เองดอก จะมาเอาใหม่ มันสิมีแบบลายๆ นะพี่น้อง แบบลายๆ นำค่ะ นี่ ก็แบบสีนี่ หนูมากินมักสีนี่ แต่ว่าหน่วยลายมันก็แซ่บอยู่ดอก คือกันนั่นแหละค่ะ วันนี้คือสิได้อำลาจากอีหลีล่ะจ้ะพี่น้อง นกนามาซื้อบักแตงโม ย่างไปซื้ออันกับข้าวว่าหั่นนี่ ซื้อบักแตงโมบักนัดค่ะ รถก็หาหม่องจอดยากยาก เพิ่นมารับของไปขายยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสนั่นปั่นป่วนเลย หลายอีหลีค่ะพี่น้อง นกนาซื้อเลย ค่ะ แบบหลายเลยจ้ะ ฝากช่องนกนาพาแซ่บไปด้วยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปอีหลีละค่ะบ้านนี้